สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการทำ Bullet list หรือรายการแบบไม่มีลำดับใน Notion นะครับ รายการผลไม้ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นรายการแบบไม่มีลำดับหรือ Bullet list ที่มีจุดดำๆอยู่ด้านหน้านะครับ ในการทำเวลาที่เราตั้งค่าไปแล้วเวลาที่เราพิมพ์ข้อความลงไปเมื่อกด Enter นะครับมันก็จะมีจุดอยู่ด้านหน้าตลอดนะครับ อย่างเช่นต้องการจะทำรายการแบบด้านบนนะครับ ก็พิมพ์คำว่าทุเรียนลงไปนะครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่ หก จุดด้านหน้า แล้วก็คลิกไปที่ Turn into เลือกไปที่ Bullet list นะครับ จากนั้นไปที่ท้ายข้อความ แล้วก็กด Enter นะครับ มันก็จะมีรายการปรากฏขึ้นมาก็คือมีจุดดำๆปรากฏขึ้นมาด้านหน้านะครับครับแบบนี้นะครับ ถ้าเรากด Enter อีกทีนึงมันจะมีขึ้นมาใหม่ฮะต้องการจะหยุดแค่นี้ กด Backspace นะครับ ก็จะหยุดการสร้าง Bullet list ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือเราอาจจะพิมพ์รายการต่างๆ ไปก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ หก จุด แล้วก็คลิกไปที่ Turn into แล้วก็คลิกไปที่ Bullet list แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง Bullet list หรือรายการแบบไม่มีลำดับนะครับ เราสามารถจะทำรายการแบบไม่มีลำดับได้อีกนะครับ เช่น เมื่อต้องการจะทำก็พิมพ์ slash b แล้วก็กด enter ก็จะปรากฏ list ขึ้นมา จากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความลงไปครับ นี่ก็จะเป็นวิธีหนึ่ง ถัดมาเราก็สามารถจะพิมพ์ดอกจันนะครับ แล้วก็กดคานเคาะ ก็จะขึ้น list แบบนี้นะครับครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการทำ Bullet list หรือรายการแบบไม่มีลำดับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะให้กลับเป็นข้อความนะครับ เราก็คลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ turn into ครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือต้องการจะให้กลับเหมือนเดิมนะครับ เราก็คลุมข้อความแล้วก็เลือกไปที่ bullet list แบบนี้นะครับ